จังหวัดพะเยา ฮือฮาพญาแมว แมวตาเพชร ตาสองสีตกลูก ดวงตาหลายสีสลับข้าง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพบแมวตาเพชร สายพันธุ์ขาวมณี หรือพญาแมว แมวนำโชคที่มีดวงตาแต่ละข้างไม่เหมือนกัน ทั้งสองข้างคนละสี โดยมีสีทองและสีฟ้า แม่แมวคลอดลูกออกมามีจำนวน 6 ตัว แต่ดวงตามีสีฟ้า สีทอง และสลับสีทั้งสองข้างทั้ง 6 ตัว ที่บ้านของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สำหรับแมวตาเพชร หือพญาแมว หรือแมวขาวมณี เป็นแมวสายพันธุ์ที่มีความแปลก ขนสีขาวนุ่มฟูทั้งตัว ตาสีฟ้าและสีทองสลับกัน ซ้ายขวา บางตัวก็สีทองด้านซ้าย สีฟ้า ด้านขวาบางตัวสีทอง ด้านขวาสีฟ้า ด้านซ้าย จนเป็นที่สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านในชุมชน พื้นที่ตำบลสันป่าม่วง เมื่อทราบว่ามีเจ้าแมวตาเพชรเพศเมีย ได้คลอดลูกออกมาจำนวน 1 คอกมี 6 ตัว มีสีขาว 5 ตัว และมีสีโทนขาวดำ ลายจุดอีก 1 ตัว แต่ตาเป็นสีฟ้าทั้งสองข้าง ซึ่งแปลกจากสายพันธุ์แม่แมวขาวมณีเป็นอย่างยิ่ง จากการสังเกตลูกแมวตาเพชรพันธุ์ขาวมณีจำนวน 6 ตัว ซึ่งคลอดมาได้ประมาณ 3 อาทิตย์ มีสีขาวทั้งหมด 5 ตัว และสีลายจุดขาวดำจำนวน 1 ตัว ซึ่งแต่ละตัวมีดวงตาเป็นสีฟ้าทั้งหมด ผิดแปลกจากสายพันธุ์ ซึ่งปกติแมวสายพันธุ์นี้ตาเพชรขาวมณีจะมีลูกตาสลับสีทองฟ้า แต่มีลูกแม่แมวขาวมณีที่เกิดจากแม่พันธุ์ตาเพชรสายพันธุ์ขาวมณีกลับกลายเป็นสีฟ้าทั้งสองข้าง จึงเป็นที่ฮือฮาของเจ้าของและชาวบ้านที่อยู่ในละแวกรอบข้าง และในตำบลสันป่าม่วง และผู้ที่ทราบต่างพากันมาขอชม และขอซื้อไปเลี้ยงค่ะ
นะก็แต่งตัวมาอย่างมึง
โอ้ตาสองสีนี่
ปล่อยเขาสามสี่ตัวหน่อย
หำมันเนาะ
โอ้คุณจะเล่น
หำมาเนี่ย ละดูตาหน่อยโอ้ไม่หำไม่หำนี่แตกนี่นะนะจับคอจับคอจับคออีกตัวจับให้คอมันจะดิ้นตาม เงาจ้า จ้า เงา นี่สองสีนั่นแน่ไหมเนี่ย
ปัณวิทย์ อยู่ดี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน